สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับมาสู่สปอยหนังนะฮะ วันนี้เราอยู่กับภาพยนตร์จีนเรื่อง Giant crocodile จระเข้ตัวใหญ่ๆก็ก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปฟังสปอยเนี่ยต้องขอบอกว่าคลิปนี้เป็นร้อนในนะครับ เพราะงั้นอย่าได้แปลกใจถ้าผมพูดไปแล้วดูเหมือนจะอมอะไรอยู่ <laughs> เจ็บว่าแต่ทำไมไม่รอให้หายก่อนล่ะนี่ก็เป็นเพราะว่ากลัวทุกคนเนี่ยรอนานกันนะครับก็เลยมาสปอยให้ฟังดีกว่ายิ่งช่วงนี้เครียดเพราะข่าวโควิดกันอยู่ด้วยไม่อยากให้เครียดกันนะครับดีกว่าเป็นโรคประสาทซะก่อน <laughs> เอาล่ะถ้างั้นถ้าใครพร้อมจะฟังสปอยแล้วฝากกดไลค์และก็กด Subscribe กันก่อนด้วยนะครับ Let's go คำเตือนเอ้ยเด็กที่มีอายุไม่ถึงบัณฑิตภาวะกรุณาไปปั่นจักรยานก่อนการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับส่วนเด็กคนไหนที่ยังมีเส้นผมหยิกที่แข็งแรงยังไม่ขึ้นแยกแยะมลภาวะความกาวกับความจริงจังจากกันไม่ได้เนี่ยมึงปิดไปเลย เรื่องราวของ Giant crocodile จระเข้ตัวใหญ่ๆเริ่มขึ้นในที่เกาะลึกลับแห่งหนึ่งที่ยังไม่ได้สำรวจณประเทศจีนเดี๋ยวนะเกาะอีกแล้ววะประเทศจีนนี่มันมีอะไรกับเกาะนักหนาที่นี่นะครับก็ดึงดูดพวกนักท่องเที่ยวและเน็ตไอดอลที่ไม่รู้คิดอะไรของมันเกิดคิดอยากไลฟ์สดอยู่กลางป่าจนทำให้เกิดเหตุตัวของเธอเนี่ยหายไปดื้อๆจนเป็นเหตุให้มีการเรียกสายลับที่มีชื่อว่าชาลอนลูกบุญธรรมของหัวหน้ามือปืนรับจ้างอย่างลุงบอสก็รีบแจ้งข่าวไปหาเธอที่ตอนนี้ได้กำลังออกไปปฏิบัติภารกิจปราบโจรในที่วัดสมาร์ทเมโลวัดดังที่มีรูปปั้นพญานาคหรือ ตัวอะไรสักอย่างนี่แหละนะที่ครั้งหนึ่งเคยดังเป็นพลุแตกในที่ประเทศโทยเธอก็เข้าไปจัดการพวกโจรในข้อหาห้ามพกปืนเข้ามาในวัดก่อนจะใช้ท่าสไลด์ลงบนพื้นลอยมาตั้งแต่อยุธยาจนถึงบางกะปิและเข้าชิงแม่พิมพ์ขนมอลัวพระออนไลน์รุ่นกูขอให้มึงอิ่มท้องเพื่อเอาไปทำขายบ้างกูจะผิดกฎหมายไหมเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวก่อนตอนนี้มีเหตุร้ายน้องสาวของเธออย่างลินดานั้นหายตัวไปในที่เกาะแห่งหนึ่งทำให้เธอกับคุณพ่อบุญธรรมอย่างบอสต้องเข้าไปตรวจณที่เกาะแห่งนั้นจนไม่กี่วันต่อมาไอ้หนุ่มช่างภาพสารคดีที่มีชื่อว่าไปหลัวก็ได้เข้ามาณที่เกาะร้างแห่งนี้ด้วยแต่ก็ดันไปถูกงูน้อยตัวหนึ่งฉกแขนเขาให้จนทำให้เขาเผลอไปกระทืบงูน้อยตัวนี้ตายแต่เจอเขากับแม่ของมันในนาทีนั้นเมื่อเห็นว่าตัวเองไม่รอดเขาก็บอกกับเจ้างูว่าอยากฉกตรงไหนก็เชิญเลยอย่าฉกไข่ฉันก็พอละแต่ว่าเขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในเกาะแถบนี้อย่างลูกาก็มาเจอเขาเข้าและช่วยดูดพิษจากแขนให้โอ้โหมันจะเป็นไงวะมีคนไม่รู้จักมาดูดพิษให้เนี่ย ดูดด้วยกันหนังวายไม่เป็นไรใช่ไหมฮะไอ้ไปหลัวก็ตอบไปว่าไม่เป็นไรแต่มึงเป็นใครวะเนี่ยมาถึงก็ดูดเอาดูดเอาไม่ถามไถ่สุขภาพกูสักคำยังไม่ทันที่ได้ตอบอะไรมากก็มีเสียงผู้หญิงกรีดร้องออกมาดังไอ้ไอ้เจ้าลูกาก็ถึงกับบ่นนี่มันเกาะร้างนะเว้ยใครมาทำอะไรกันนักกันหนาก่อนจะพากันวิ่งไปเจอหญิงสาวคนหนึ่งที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับน้ำวิทยาเธอก็กำลังตรวจสอบน้ำที่นี่ที่ได้มีสีกลายเป็นสีม่วงแต่เขาเผอิญไปเจอเขากับสัตว์ร้ายตัวหนึ่งที่มีความสามารถล่องหนได้จนเธอนั้นตกใจแหกปากร้องเอีย ซึ่งที่ใกล้ๆนั่นเองก็มีสร้อยคอราคาแพงตกอยู่ด้วยไอ้เจ้าลูกาเห็นว่าเป็นของมีค่าก็เลยรีบมาเก็บไว้แต่ทันใดนั้นพวกเขาก็ต้องตกใจเพราะเจอเข้ากับกลุ่มทหารรับจ้างที่นำโดยตาลุงบอสและลูกสาวของเขาอย่างชารอนก็พากันบุกเข้ามาจับตัวพวกเขาและแย่งชิงสร้อยคอที่คาดว่าจะเป็นของลูกสาวของเขากลับไปก็จะบังคับถามไถ่ทุกคนว่ามีใครเห็นลูกสาวของข้าไหมเธอเป็นเน็ตไอดอลและมาไลฟ์สดอยู่ที่เกาะที่นี่แม่สาวนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อว่าเมียก็บอกเขาว่าเธอเจอแขนข้างหนึ่งหลุดอยู่ตรงนั้นพร้อมกับโทรศัพท์อย่าง iPhone 100 Pro ก็ตกอยู่ใกล้ๆด้วยเมื่อตาลุงบอสไปตรวจสอบดูก็ถึงกับหลั่งน้ำตาเพราะรู้ว่านี่เป็นของลูกสาวเขาแน่แล้วและในบันทึกวิดีโอไลฟ์สดของเธอนั้นเธอกับบอดี้การ์ดที่เขาส่งมาคุ้มครองก็ถูกจู่โจมด้วยสัตว์อะไรบางอย่างที่มีความสามารถล่องหนได้ลุงบอสก็ถึงกับแค้นใจและสั่งให้พวกทหารรับจ้างทุกคนที่มาด้วยกันออกตามล่าไอ้เจ้าสัตว์ตัวนี้ไม่ว่ามันจะอยู่ที่ไหนของเกาะก็ตามพร้อมกับจับตัวไอ้เจ้าลูกาที่ดูเหมือนจะรู้เส้นทางบนเกาะนี้ไปอย่างดีให้เป็นไกด์นำทางไปด้วยแต่ว่าตอนนี้มันใกล้จะมืดแล้วเจ้าลูกาก็พาทุกคนไปพักที่บ้านกลางป่าของเขาซะก่อนแล้วพรุ่งนี้เช้าเนี่ยค่อยออกเดินทางกันต่อในคืนนี้เองไอ้เจ้าลูกาก็เข้าไปถามแม่สาวเมียว่าเธอมาทำอะไรที่เกาะนี้เธอก็ตอบว่าเธอมาตามหาแฟนหนุ่มของเธอที่ทำงานอยู่ที่แลบทางเหนือของเกาะซึ่งไม่กี่วันก่อนเนี่ยสัญญาณของแฟนหนุ่มของเธอนั้นได้ขาดหายไปส่วนไปหลัวช่างภาพก็ออกตามหาคุณพ่อที่หายตัวไปเพราะว่าเขามาล่าสัตว์แปลกที่อยู่บนเกาะแห่งนี้ว่าแต่แม่สาวน้อยมาเดินป่าในใส่กระโปรงมาทำไมไม่คันขาหรือไงวะเนี่ยจนกระทั่งรุ่งเช้าพวกเขาทั้งหมดก็ต้องตามหาไอสัตว์ร้ายตัวนี้ต่อไอ้เจ้าลูกาก็ถูกชาลอนเข้ามาจิกหัวเหมือนเดิมจนตัวของมันเนี่ยเริ่มโมโหแม่สาวน้อยนี่คอยจิกหัวกูอยู่ล่ำไปกูโมโหขึ้นมาเมื่อไหร่เดี๋ยวลำบากเลือดเกือบปากซะหรอ
โอ้ย เบา
ซึ่งเมื่อพวกเขาเดินทางตามป่าไปเรื่อยๆอยู่ดีๆไอ้เจ้าลูกน้องฝรั่งคนหนึ่งก็ร้องจ้าเพราะตัวของมันดันไปฝังอยู่ในดินครึ่งตัวเปล่าไม่ใช่กูถูกกัดจนตัวขาด
เออเฮ้อ
ลุงบอสก็พยายามถามลูกน้องมึงเป็นอะไรทำไมตัวไปอยู่ตรงนั้นไอ้เจ้าฝรั่งที่กำลังชักแงกๆก็พยายามตาเหลือกและชี้ไปแบบไร้ทิศทางพวกเขาก็ไม่รู้มันชี้อะไรแต่ที่แน่กูยิงมั่วไว้ก่อนล่ะปูเว้งปูเว้งปูเว้งปองปองก็จะพากันวิ่งตามและยิงไปเรื่อยๆก็เริ่มรู้สึกตัวกันขึ้นมาว่าตกลงยิงเหี้ยอะไรกันอยู่วะเนี่ยพวกลูกน้องก็ส่ายหัวกูไม่รู้มีคนเปิดก็ต้องมีคนตามแต่ทันใดนั้นฉับพลันลูกน้องฝรั่งก็ถูกอะไรบางอย่างสะบัดป้าไปที่ขาก่อนจะกระโดดกระซวกเขาแบบ slow motion ทุกคนเห็นอย่างนั้นก็ไม่รอช้าชักปืนขึ้นมายิงปูเล้งปูเล้งเป้งเป้งเพื่อหวังจะฆ่าไอ้สัตว์ประหลาดตัวนั้นแต่ว่ากระสุนทุกลูกก็ไม่สามารถที่จะเจาะผิวหนังของมันได้เผลอไปแป๊บเดียวตัวของมันก็หายไปอีกทีเอาละคราวนี้หายไปได้ยังไงพวกเขาทั้งหมดก็พากันยิงแบบสุ่มสี่สุ่มห้ากันอีกรอบแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งค่ำคืนมาถึงพวกกลุ่มทหารรับจ้างของลุงบอสก็เข้าไปทรมานไอ้เจ้าลูกาเพื่อถามว่าเกาะแห่งนี้มีสัตว์ประหลาดหรือเปล่าไปหลัวที่กลัวทุกอย่างจะบานปลายเลยเอาวิดีโอที่เขาถ่ายได้มาให้กับลุงบอสดูก่อนจะเดาว่ามันคือจระเข้แต่เป็นจระเข้ล่องหนได้ลุงบอสของเราก็ได้กับงงมีด้วยวะจระเข้ล่องหนกูเคยได้ยินแต่จระเข้เฟสเฟเมียก็เข้ามาเสริมว่ามีมันอาจจะกลายพันธุ์จากแม่น้ำสีม่วงที่ไหลปุ้งแง่งปุ้งแง่งอยู่ใกล้ๆเกาะนี้มันคงเกิดกลายพันธุ์จากอะไรบางอย่างที่เจือปนอยู่ในแหล่งน้ำแต่ลุงบอสก็ไม่เชื่ออยู่ดีพวกมึงนี่ดูสปอยช่องนี้มากเกินไปเห็นอะไรก็อยากให้เป็นสัตว์ประหลาดไปหมดอุ้ยจนกระทั่งชาลอนนั้นมีความคิดดีๆว่าไม่ว่ามันจะเป็นสัตว์ชนิดไหน ถ้ามันล่องหนได้มันก็ไม่สามารถที่จะหนีแว่นตาจับความร้อนอย่าง Super Glass Tempered Circuit Shot Super Eye แว่นไฮเทคจากจีนที่พวกเขาสามารถจับความร้อนจากตัวของมันได้ดูซิมันจะหนีไปไหนพ้นเมื่อรุ่งเช้ามาถึงพวกเขาก็ออกตามล่าไอ้เข้ล่องหนตัวนี้กันต่อและไปพบกับร่องรอยจากรอยเท้าของมันเข้าแม่สาวชาลอนก็สั่งให้ทุกคนจัดการสวมแว่นจีนแดงในทันทีแต่ไม่ว่าพวกเขาจะสวมแว่นจับความร้อนยังไงพวกเขาก็ไม่สามารถมองเห็นตัวมันได้เมียก็บอกว่าแง่ล่ะจระเข้เป็นสัตว์เลือดเย็นจะมาใส่แว่นจับความร้อนอะไรวะโอ้ useless ถ้าอยากจะมองเห็นแล้วก็จะต้องมองชัดๆอย่าง แว่น Ophtus Zero นี่คือสิ่งที่เกิดมาเพื่อดวงตาของเกมเมอร์และสายดูคอนเทนต์ช็อตไหนก็ยังตามทันพร้อมป้องกันแสงสีฟ้าจากกอซิลลาด้วยรูปทรงที่งดงามแม้ดัดตัวก็คลายตัวได้ดึงดึง โคตรมั่นใจเมื่อใส่แว่น Ophtus ภาพคมชัดทุกสัดส่วน movement ไหนก็จัดจ้าดทุกท่วงท่าอย่าลืมใส่ Ophtus Zero ถ้าสนใจกดไปที่ลิงก์ด้านล่างและทางช่องก็มีส่วนลดให้อย่าลืมไปตำกันล่ะและเมื่อพวกเขาไม่มีแว่นอันนี้ก็ทำให้พวกเขาไม่รู้เลยว่าตอนนี้ทุกย่างก้าวกำลังตกอยู่ในอันตรายจากสายตาของโคตรเข้ล่องหนจนมันเริ่มปฏิบัติการจู่โจมพวกเขาก่อนจะลอยข้ามหัวแบบ slow motion ซึ่งมันก็ส่งผลให้ลูกน้องฝรั่งที่เป็นตัวประกอบอีกรายต้องตายไปตามบทจนเมื่อพวกเขาทั้งหมดตามรอยเท้ามันไปเรื่อยๆก็พบว่ามันได้เข้าไปในถ้ำที่มีศพนักวิทยาศาสตร์อยู่มากมายหนึ่งในนั้นก็คือแฟนหนุ่มของแม่สาวเมียเธอก็เสียใจมากที่แฟนหนุ่มเนี่ยตายห่าไปซะแล้วแถมโคตรไอ้เข้ตัวนี้ก็ยังโชว์พาวสามารถไต่กำแพงถ้ำได้ด้วยทุกคนเนี่ยถึงกับหลอนเลยพากันรีบวิ่งออกจากถ้ำเพราะเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าไอ้นี่มันเป็นจระเข้หรือจิ้งจกกันแน่เมื่อทุกคนมาถึงที่พักของลูก้าก็มาแชร์ความคิดกันว่าเราจะรับมือกับไอ้เข้ล่องหนนี้ได้ยังไงสาวสวยคนเก่งอย่างชาลอนก็มีความคิดดีๆอีกแล้วมาพึ่งพาแว่นจับความร้อนไม่ได้เราก็ต้องใช้วิธีธรรมชาติอย่างพวกผลไม้สีออร์แกนิกเอามาคั้นเป็นน้ำเพื่อมาร์กตัวมันเท่านี้ถึงมันจะล่องหนเราก็ยังสามารถเห็นสีได้แต่การจะทำแบบนี้จะต้องมีตัวล่อซึ่งแน่นอนว่าไม่มีใครอาสาเพราะต่างก็กลัวไอ้เข้ล่องหนตัวนี้มากโดยเฉพาะว่ามันมียีนจิ้งจกอยู่ด้วยยิงแล้วใหญ่ทั้งหมดก็เลยต้องมาเล่นเกมจับไพ่เพื่อหาเอโพดำถ้าใครจับได้แล้วก็จะต้องกลายเป็นเหยื่อล่อจนแม่สาวเมียที่โคตรสวยเผลอไปได้เอโพดำขึ้นมาก็ถึงกับหน้าซีดแต่ไปหลัวเข้าไปแย่งเอโพดำของเธอมาและอาสาจะเป็นคนไปเป็นเหยื่อล่อโคตรไอ้เข้ตัวนี้เองฮะกลัวทำไมอีแค่ล่องหนถึงจะมียีนของจิ้งจกก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้เพราะเขาไม่กลัวเดี๋ยวจะทำให้ตัวของมันเนี่ยกลายเป็นหมกจิ้งจ๋อยไปเลยฮะหมกอะไรนะหมกจิ้งจ๋อยอ๋อห้ามผวนเชียวล่ะเมื่อรุ่งเช้ามาถึงทุกคนก็มาเซตกับดักเพื่อรอให้เคล่องหนได้ออกมาโดยให้ไปหลัวไปยืนอยู่ที่โล่งๆและตะโกนร้องไอ้เคไอ้เคมางับหำเข้ามาจนโคไอ้เคเนี่ยมันโผล่ออกมาจริงๆก่อนจะกระโดดดึง ดึงโอ้โหดูมันกระโดดนอนแถมตัวของมันดูเหมือนจะฟังรู้เรื่องมันก็พยายามที่กระโดดกัดไข่ของไอ้เจ้าไปหลัวแบบกระชั้นชิดโอ้โหอีกนิดเดียวไข่หายแล้วเนี่ยจนแม่สาวชาลอนต้องรีบโผล่มาเพราะว่าหวงไข่พระเอกก็กระหน่ำใช้ปืนยิงไปที่ปากของโคตรไอเคและสั่งให้ทุกคนเนี่ยปลดกับดักสีที่เตรียมเอาไว้จนไอเคเนี่ยเต็มไปด้วยรอยสีแดงจากสีของผลไม้ซึ่งนั่นก็ทำให้การล่องหนของมันไร้ค่าไปในทันทีพวกมนุษย์ทุกคนพอเห็นอย่างนั้นต่างก็กระหน่ำใช้ปืนเพื่อไล่ฆ่ามันแบบอุตลุดซึ่งไม่ว่ามันพยายามจะล่องหนหนีขนาดไหนก็ไม่สามารถซ่อนตัวได้จนสุดท้ายตัวของมันก็ไปติดกับดักและไปหลัวก็กระโดดเข้าไปเพื่อกอดมันเพื่อไม่ให้มันดิ้นไปไหนได้แต่ไอเคก็พยายามที่จะข่มขืนเขาจนทุกคนเห็นอย่างนั้นก็ถึงกับตกใจนี่สินะที่มาของคำว่าเช็ดเคไปหลัวก็บอกให้ทุกคนไวๆมันเขย่ากูจังเลยไอ้เคเนี่ยแต่กระสุนทุกลูกที่ยิงมันไม่เข้าก็ทำให้ชาลอนที่โมโหโคตรไอ้เคอยู่เต็มอกว่าบังอาจข่มขืนพระเอกกูเหรอก็กระโดดพุ่งเข้ามาและใช้มีดปักไปที่ตัวของมันจนสุดท้ายก็สามารถฆ่ามันได้ลุงบอสพอจัดการล้างแค้นให้ลูกสาวอย่างลินดาได้สำเร็จก็จัดการเผามันด้วยก็จะพากันไปทำพิธีเพื่อระลึกถึงลูกสาวว่าพ่อล้างแค้นให้ลูกได้แล้วนะเมื่อเรื่องทุกอย่างถูกคลี่คลายลุงบอสก็มาขอบคุณทุกคนที่คอยช่วยเหลือจนสามารถตามล่าโคตรไอ้เข้ตัวนี้ได้แต่ลูก้าก็บอกว่าลุงบังคับพวกกูไม่ใช่เหรอลุงบอสก็บอกให้ลืมๆมันไปเพราะตอนนั้นโมโหที่ลูกตายแต่ตอนนี้เราเป็นสหายร่วมศึกเพราะงั้นก็ขอโทษด้วยเลยกันนะก่อนจะเอ่ยปากชวนไปหลัวและเมียขึ้นเรือออกไปจากเกาะนี้ด้วยกันแต่ทั้งสองคนนั้นก็ปฏิเสธเพราะเขายังต้องตามหาคุณพ่อที่หายตัวไปส่วนเมียก็ยังติดภารกิจในการวิจัยแม่น้ำสีม่วงเพื่อหาว่ามันเกิดจากอะไรก็เลยทำให้พวกเขาตัดสินใจที่จะอยู่ต่อทางด้านของเจ้าลูกาที่แอบเข้าไปยังกระต๊อบลับพอได้รับการติดต่อมาจากมหาเศรษฐีค้าอาวุธชีวภาพก็ถามถึงโคตรไอเคที่ได้รับการทดลองว่าเป็นยังไงบ้างลูกาก็รายงานว่ามันตายไปแล้วเพราะว่าตัวของมันนั้นอันตรายเกินไปและไม่สามารถควบคุมได้จึงจำเป็นที่จะต้องทำลายมันเจ้าเศรษฐีพอได้ยินอย่างนั้นก็ถึงกับโมโหเพราะลูกค้าของเขาจะต้องไม่พอใจที่อาวุธชีวภาพนั้นถูกทำลายไปแล้วถ้าแกอยากให้ครอบครัวของแกนั้นยังอยู่ก็รีบสร้างตัวใหม่มาทดแทนภายใน30วันลูก้าก็บอกไม่เป็นไรยังมีรหัสแท้งอีกหนึ่งตัวตัวนี้โหดกว่าตัวที่แล้วลูกกระสุนยิงแทงฟันไม่เข้าแถมยังมีความสามารถใหม่อีกด้วยแต่ยังไม่ทันที่เขาจะรายงานจนจบไปหลัวที่แอบตามมาก็รู้ทันและลากคอเจ้าลูกาไปให้กับลุงบอสนั้นคิดบัญชีว่าไอ้หมอนี่เนี่ยเป็นต้นตอของเรื่องทุกอย่างว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ชาวบ้านแต่มันคือนักวิทยาศาสตร์ที่แอบทดลองกับจระเข้อย่างลับๆเมื่อลุงบอสรู้ความจริงก็ใช้ปืนขู่ไอ้เจ้าลูกาว่ามันจริงหรือเปล่าลูกาก็เลยยอมรับว่าจริงๆนี่แหละแต่ที่เขาทำไปเนี่ยก็เพราะว่าครอบครัวของเขานั้นถูกจับเป็นตัวประกันจากพวกมหาเศรษฐีผู้ก่อการร้ายที่ต้องการใช้ความสามารถในการตัดต่อพันธุกรรมของเขาเพื่อขายสัตว์ดุร้ายให้เป็นอาวุธซึ่งยังไม่ทันที่จะเคลียร์กันได้ไอ้เจ้าจระเข้รหัสพันธุกรรมว่าแทงที่ดุและโหดกว่าตัวที่แล้วก็เข้ามาบุกจู่โจมด้วยลิ้นอันยาวเหยียดยิงออกจากปากดังจวดและลากทหารฝรั่งตัวประกอบเข้าไปแดกหนึ่งรายก่อนจะใช้ลิ้นตวัดปวดไปที่ลุงบอสและพยายามลากเขาเข้ามาแดกชาลอนก็พยายามกระโดดเข้าไปใช้มีดเพื่อปักลูกตามันแต่ตัวของมันก็ไม่เป็นไรเพราะตัวของมันนั้นอึดถึกทนทุกอย่างจนทำให้ไอ้เจ้าลูกน้องฝรั่งตัวประกอบตัวสุดท้ายก็ถูกไอ้เคเข้ากัดหำจนตาย ว่าแต่ไอ้เข้เรื่องนี้มันกัดแต่หำปะเนี่ย เมื่อจัดการได้มันก็พยายามไปกัดผู้หญิงบ้างคราวนี้ ซึ่งเป้าหมายของมันก็คือชาลอน ซึ่งเจ้าลูก้าก็กระโดดเข้ามาขวางและช่วยเธอได้ทันทำให้ตัวของเขาเนี่ยถูกงับไปที่ขาแทน ในตอนนั้นเองลูก้าก็พยายามพูดกับมันว่า แทงนี่ฉันเองนะฉันเป็นคนเลี้ยงแกมาแกต้องจำได้สิ จนตัวเจ้าจระเข้ที่มีชื่อว่าแทงก็ถึงกับหยุดชะงัก เพราะว่ามันจำเจ้าของของมันได้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้พอสุดท้ายลูก้าก็ตะโกนบอกกับทุกคนว่าให้รีบหนีไปซะ เขาจะล่อมันไปโดนระเบิด เพื่อฆ่ามันให้ตายก็ที่สุดท้ายไอ้เคและตัวของลูก้าจะเข้าไปฟัดไปเหวี่ยงกันในกระต๊อบจนกระทั่งเกิดระเบิดตะบุ้มซึ่งนั่นเองก็ทำให้ทุกอย่างนั้นเงียบสงบลงโคตรไอเคนั้นถูกสังหารไปพร้อมกับผู้สร้างมันขึ้นมาและเรื่องราวของ Giant Crocodile ก็จบไว้ง่ายๆ เพียงเท่านี้ สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ได้รู้ที่มาของคำว่าเช็ดเข้กันสักที <laughs> ก่อนจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ